นี่ยายอ้อก็จะมาทำกล้วยตากนะคะพี่น้องจ๋า มาดูกันต้องตาก3 วัน 3 วันนะคะ3แดดเขาเรียก3แดดเสร็จแล้วก็มาพับให้เบนแล้วก็เอามานึ่งสัก20 นาที แล้วก็เอามาตั้งให้เย็นแล้วใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายวันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คอยดูกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
เหล็กตัวนี้เอากด
มากินแตงไทยกันจ้าพี่น้องจ๋ามาดูกัน
ลง มานั้น
ที่ปลูกไว้ที่บ้านสวนนะคะ ตอนนี้ก็ได้กินหลายลูกแล้วนะคะ <laughs> มาชมกันนะคะ
แต่นู่น เป็น เซฟบางทีดีพีเอสก่อนแล้วก็เซฟเก็บไปเลย
นี่ น่ากินไหมคะ เปลือกหนาด้วยนะคะ ดมดูชิคะหอมไหม ก็หอมดีนะคะพี่น้องจ๋า น่ากินมากเลย มากินกันเลยจ้า
ย่อแล้ว
นี่แตงไทยค่ะ
เอานิ้วเต็มไปเลยเพื่อก็อีตัดโคงตัดเลย
แตงไทยนะคะ
มาว่าเร่งแล้ว
สวยมากเลยค่ะ
เพื่อย่อ มาตั้งโปรตีนก็ได้นี่
น่าปลูกนะคะ
ย่อ แต่เพื่อ
ปลูกได้สวยงามแบบนี้ยังแตงโมอย่างเดียวที่ปลูกแล้วไม่ขึ้นนะคะพี่น้องจ๋า หอมนะคะ หอมจ้า น่ากินมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ มากินแตงไทยกัน